แทดนะแทดแทดแทดเย้ skin ใหม่ของคุณทนายเปิดตัวแล้ว ดังเกินไปไหม อัมมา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 แล้วเหตุหลังจากที่เห็นโพสต์กันไปแบบปกติ แล้วกลับมาอยู่กับ skin ทนาย ซึ่ง skin นี้มีชื่อว่าอัมราฮัมเกร เออเอาจริงๆ ชื่อ skin ก็สะกดยากนิดนึงนะ <laughs> ก็คือไปนั่งสะกดอยู่ เอ่อในกับ Google ก็นั่งคุยกับ Google ไปนั่นแหละ ก็คือ skin นี้ถามว่าเป็น skin ฟรีไหม skin ฟรีจ้า คือไปทำภารกิจมาเว้ย มันจะมีภารกิจหกขั้น ภารกิจนะ มันก็แบบเป็นแบบเล่นหนึ่งแมตช์เล่นสองแมตช์สามแมตช์สี่แมตช์แล้วก็แบบพับไม้ใส่ฆาตกร จุกปั่นสามร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันให้เราทำภารกิจจนถึงขั้นที่หกเราจะได้ skin ของทนายมานะคะ ก็เป็นพวกเดียวกับ เอ่อ อยู่ในลูกแก้ว นั่นแหละ อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู ก็นี่แหละอยู่กับ skin ลูกแก้วแบบเดียวกันเลยก็มาพร้อมคู่กัน คือแบบ main ทนายต้องมีสายฟรีต้องมีแต่ใครไม่ main ทนายไม่ต้องเล่นจ้ะหรือว่าจะเก็บไว้ดูก็ได้อย่างเช่น อย่างเช่นฉันนะจะไม่ main ทนายเลย ถ้ามีตายบ้างผิดเล่นผิดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ main เลยจ้า แล้วก็แบบเล่นไม่ค่อยเก่งเลยทนายเนี่ยโอเคเข้าไปดูใน gameplay เลย ก็โหลด map เข้ามาอยู่ในโรงงานผลิตอาวุธแล้วนะ โอ้โห ไม่ขอปั่นตรงกลางก็แล้วกันนะ เสี่ยงมาก เสี่ยงมากจ้า ขอไว้ปั่นอยู่แถวแถวเอ่อ แถวแถวโรงงาน โอ้โห บอกแล้ว ดีนะไม่เข้าไปปั่นตรงกลางอ่ะ อ้าวหมอปั่นอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ ตอนนี้อะไรเนี่ย อู้ขาวดำขาวดำ เอาน้ำหอมล้มแล้ว น้ำหอมไปเอา เอ้ย ขาวดำไปเอาน้ำหอมแล้ว หมอ เธอต้องรีบปั่นนะ เธอเป็นตัว เออเอาเอาปั่นแตก เอายังไม่พูดถึงเลย เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งปั่นแตก เดี๋ยวฆาตกรมันลากหัวมา เอมม่าจะทำยังไง เอมม่าตอนนี้เข้าไปช่วยแล้วฮะ ถามว่าเอมม่าจะช่วยไหมยังนะ เพราะว่าล้มไวเกินนะ เฟสแรกอย่าเพิ่งนะเพื่อน อย่าเพิ่งช่วยนะเพื่อนให้ปั่นได้ครึ่งก่อน ปั่นได้ครึ่งแล้วช่วยเลย ช่วยดิ ช่วยดิรออะไรเพื่อน ช่วยเลย เออ สวยมีไทยด้วย อืมดีเอาเอาเอาดูกีฬาเพลินๆมันๆดูกีฬามันๆเพลินเกินไป ปั่นแตกเลย โอเค มาใกล้จะเสร็จแล้วอีกสามสองหนึ่งโอเคเอาล้มพอดี น้ำหอมกูล้มอีกแล้ว โอ้รอบนี้ใครจะไปช่วยเนี่ย เธอไหมหมอหมอเธอไปช่วยไหมเพราะว่าฉันเป็นตัวปั่น ตัวปั่นก็ต้องปั่น ตัวจูกก็ต้องจูกตัวช่วยก็ต้องช่วย
งั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยเอง ไม่ต้องห่วงเรื่องช่วยคนเนี่ย ฉันเป็นหมอฉันชำนาญมาก่อน
ขอให้มันดีอย่างที่ปากพูดก็แล้วกันนะ
ได้อยู่แล้วจ้า
เอาไปแล้ว ไปไวมาไวนะเนี่ยคุณหมอเนี่ย อืม แต่ว่าเราก็ต้องปั่นไปเอมม่าไปไหนเนี่ย เอมม่ามาฮิวก่อนไหมลูก พี่ปั่นอยู่ตรงกลางนะลูก พี่ปั่นอยู่ตรงกลาง เอมม่านั่นไงเห็นเอมม่าละอยู่นู่นถามว่านางจะเข้ามาหาเราไหมไม่รู้แต่ว่าเอ็มเอ้ยเอมิลี่หมอ เอมิลี่หมอเธอจะเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้นะ เออเอมิลี่กับหมอก็คนเดียวกันใช่ไหมวะเออนั่นแหละ เอมม่าลูกหนูอยู่ไหนเอามาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โหหนูไปโดนหมาตัวไหนกัดมาลูก
ไม่ใช่หมาค่ะขาวดำตีหนูค่ะ
อ่ะแล้วลูกขอโทษขอโทษอือหือเส้นหลังนี่ตึงจังนะทีหลังอ่ะบอกให้ไปนวดบ้างนะใครก็ได้ที่นวดอะอยู่บ้านนะลูกเอาหมอล้มแล้ว ไรวะตีครั้งเดียวหมอล้มเลย สงสัยน่าจะดุมช็อกแล้วก็ช็อกสุดขีด ของเซ็ต โอ้โหตอนนี้นะคะเอมม่าก็กำลังเข้าไปช่วยอย่างเมามันนะคะตอนนี้ส่วนกูก็ปั่นไปอย่างเมามันนะก็จะเสร็จอีกแล้วเครื่องหนึ่งเดี๋ยวเราไปปั่นแถวแถวหน้าประตูกัน เอ้ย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 จะไปไหมจะช่วยได้ไหมช่วยเถอะช่วยเลย ช่วยเลยเพื่อนช่วยเลย มันจะเลยเฟสเออสวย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 เอา เอาเราไทยเอมม่ายังไม่มาเหรอ ชิบหายละกู เราไม่มีไทยอ่ะเราเป็นตัวปั่นเราจะให้เธอเราจะให้เอ้ยเธอจะให้เราไปช่วยเหรอ โอ้ยลิ้นพันจังเลย <laughs> อย่าโกรธลิ้นตัวเองเลยแค่ฉันเล่นเนี่ยก็จะปวดหัวอยู่แล้ว โอ้ my god อ้าวเอมม่าโดน อ้าวเอมม่าโดนเอมม่าโดนเอมิลี่ก็โดนโอ้โหแม่งโดนอะไรกันนักกันหนาวะโอ้ โอ้ถ้าตามเอมม่าได้คือดีเลยถ้าตามเอมม่าคือดีเลยโอ้โห กูนี่แบบตัวปั่นได้ปั่นจริงๆว่ะ นี่มันมีอยู่จริงเหรอที่ตัวปั่นจะได้ปั่นจริงนะเออ โอ้หมอหมอโอ้หมอกูล้มอีกแล้วโอ้ ตีนี้มันเป็นอะไรกันวะมันชอบตายเก้าอี้เหรอมึงอยากออกทางเก้าอี้กันเหรอฮะ โอ้ย เนาะหลบก่อนเดี๋ยวเขาดำมันชาร์จมา ถ้ามันชาร์จมากูตายห่าเลยนะเนี่ยเอาคนเอาเอ็มมามึงไปทำทำไม ไปใกล้มันทำไมโอ้ยตีนี้มึงชอบอยู่เหรอมึงชอบมึงชอบอยู่กับฆาตกรเหรอมึงชอบออกจากทางเก้าอี้เหรอมึงเป็นอะไรนักหนา มึงออกจากทางประตูยากขนาดนั้นเลยเหรอมึงต้องออกทางเก้าอี้นะเพื่อน มึงทำไมต้องไปไกลมันด้วยอ่ะแล้วกูก็ยากอีกแล้ว มึงไม่สนใจเล่นเลยหลุมนี่นี่หรือเปล่าโอ้อยู่ อยู่แต่ว่าต้องปั่นปั่นเดี๋ยวอีกาขึ้นหัวขอปั่นนิดเดียวก็ได้นะเพื่อน เพื่อนจะลุกยัง เอาลุกไวบอบอนี่เพื่อนเอาลุกไวมาบอหืม เอาลูกไฟมาบอ โอ้ยขาวดำมันชันมาขาวดำมันชันมาอุ้ยโดนตีแน่กูโดนตีโอ้โห วิ่งไปหาไม้ก่อนไม้ช่วยชีวิตอยู่ไหนไม้ช่วยชีวิตมาอยู่ข้างหน้านั่นเองไม้อยู่ข้างหน้าจะรอดหรือเปล่าวะตอนนี้ทนายวิ่งมาแล้วก็พังไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว hunter ก็ตามไม่ทันนะ แล้วทีนี้ hunter ก็เดินสวนมาก็ฟาดไม่โดนอีกฟาดไม่โดนอีกแล้วนะคะตอนนี้ทนายก็วิ่งไปที่ตู้น้ำนะคะก็ไม่ รอดเหมือนเดิม ใครก็ได้ช่วยกูด้วยอีตีนี่มันชอบออกทางเก้าอี้เอ็มมามึงหิวเสร็จมึงวิ่งเลยลูกมึงทำไมไม่วิ่งเลยลูก หนูเล่นเป็นเปล่าครับหนูหนูเล่นเป็นไหม หืมอู้จะลุกได้ไหมเนี่ย ลุกได้ไหม ขาวดำมึงอย่ามาเอากูนะมึงไปเอาเอ็มมาก่อนเลยมันเป็นตัวปัญหา อย่ามายุ่งกับกูเลยนะเฮ้ยจะลุกได้เฮ้ยจะลุกได้วะจะลุกได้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 แล้ว ลุกได้แล้ว เย้ไปหาหลุมก่อนเลยสวยเลยขาวดำจับมันนั่งเลยเพื่อนมันโกรธมันแครนมันแครนใจเย็น อย่าเพิ่งรัวริ้น อือหือรอบนี้มาดูกันว่าทนายสกินอัมราฮัมเกรนจะรอดหรือเปล่า โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วเสียงหัวใจมา
มันเปิดตู้มันเปิดตู้ในนั้นไม่มีใครครับมีแต่อากาศไม่มีใครมีแต่อากาศโอ้โหมันไปแล้ว มันไปไหนของมันวะ ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วนะทุกคนเงียบๆนะมันไปไหนก็ไม่รู้แต่เสียงหัวใจยังอยู่ มันไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ต้องเงียบๆก่อนมันได้ยินเสียงเราปะวะ
โอ้โหโอ้โหไฟแดงข้างหลังมา ไฟแดงไฟแดง โอ้อย่าคิดประโสริวเข็นอย่าอย่าดูดวิญญาณเออเมาเมา พับไม้ไม่ได้อีก ไอ้บ้าไอ้บ้าอย่าไปยุ่งกับฉันอย่ามายุ่งอย่ามา อือหือ เออโอเคกูออกทางเก้าอี้ก็ได้หลังจากที่กูอยากออกประตูกูออกทางเก้าอี้ก็ได้เออเพื่อนเออ ถ้ามึงอยากออกกูก็อยากออกด้วยเพื่อนไป มึงตั้งใจถอดรหัสอะไรกูล้มแล้วมึงเป็นอะไร อืมความรู้สึกมึงช้าจังเนาะเพื่อน bye bye ลาก่อนเด้อพี่เด้อ
นี่แค่เพิ่งรอบแรกเองนะ
โอเคก็มารอบที่สองหลังจากที่ตายเหมียนหมูเหมียนหมามาแล้ว โอ้รอบนี้จะเจอฆาตกรใครวะเนี่ยโอ้ย โอ้ยโจเซฟไงเห็นกล้องมันแล้ว เห็นกล้องมันอ้าวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าหัวขโมย นี่เธอไปขโมยอะไรมาไปขโมยสร้อยมาหรือเปล่าเนี่ย ฉันเป็นทนายฉันต้องตัดสินแกนะหยอกหยอกหยอกเรามาช่วยกันปั่นเร็วเพื่อน ก่อนที่เราจะมา ตัดสินกันเนี่ย เรามาปั่นกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวใจหัวใจมา มันมาเหรอ ไม่ใช่ อ้าว มันไปไล่เพื่อนอยู่เหรอ มันไล่เพื่อน แล้วมันไม่บอกตู เอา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 มันจะทำยังไงดีนะเอาเอาเพื่อนปั่นแตกใจเย็นเพื่อน เราคุยกันได้ไม่ต้องรีบร้อน เราอยู่รู้นะว่าเธออะว่านายเป็นคนเป็นโจรใจร้อน แต่เราไปปั่นเครื่องอื่นก่อนเดี๋ยวเกมมันจะช้าเกินไป นั่นไงมันไล่กันอยู่ตรงนู้น มันไล่กันอยู่ตรงนู้น แต่ว่าเราต้องไปปั่นเครื่องนั้นจ้ะ ต้องไปปั่นเครื่องนั้นอะชื่ออุ้ยมันถ่วงเวลาแล้วหกสิบวินาทีเลยเหรอ ไปปั่นเครื่องนี้ต่อฮะ ปั่นเครื่องนี้ต่อ เครื่องนี้ยังไม่ปั่นได้สักเครื่องเลยเนี่ย เมื่อกี้มันตามใครวะ น่าจะเป็น นักบิน น่าจะเป็นโคไม่ก็เป็น แม่โมแม่มดสะแม่เออแม่หญิงแม่มดดำ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่มดดำ อันนี้เป็นพริสเทสน่าจะเป็นพริสเทสไม่ก็โคนะจ๊ะ น่าจะไล่กันนั่นไงมันไล่กันอยู่แถวนั้นได้เลย เมื่อกี้มันขึ้นแดงๆโอ้ยอันนี้ก็ปั่นแตกจังวะ เอ้า เอาเธอไม่ได้โดนไล่เหรอ เอาแสดงว่าก็เป็นโคแล้วสิเอาผัดกันปั่นแตกเออ เอาเอาเอา ตีปั่นแตกอีกแล้ว คลิปที่แล้วก็ปั่น โอ้ไม่ก็อยากจุกแล้วเนี่ย ไม่อยากปั่นแล้วอยากได้คลิป มาให้หน่อยโจเซฟ ฉันอยากจุก เธอจะไปไหน เธอจะขึ้นบ้านสองชั้นเหรอ ตามใครไปตามไปไม่ได้อะไรหรอกโจเซฟ หรือว่าต้องพูดนางวะ โจเซฟหน้าเมียนมาตาเหมือนปลาทอง โอ้โหโอ้โหไฟแดงออกมา โอ้ยโจเซฟเราพูดเล่น ใจเย็นมาเออตามมาเลย กูอยากจุกอุ้ยไม่โดนไม่โดน โดนก็ตีไม่ถูกอ่ะไม่โดน ถูกก็ไม่ตั้งใจตีอุ้ย skin หล่อมาก เออตื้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 อตีดีอะตีอะตีไม่ตาตีอะไม่กล้าตีอะไม่ติดพับไม้ไปสิคิดว่าจะมาปล่อย ทนายผู้ดีงั้นเหรออ้าวขอยืนพิพากษาก่อนไม่ได้เหรอ ไม่ไม่ได้หรอแค่ยืนพิพากษาแค่นี้ก็ไม่ได้อย่ากดโอเคใส่เลยเนี่ยโอเค โคตรเกรียนหันโคตรเกรียนหันเลยกดโอเคใส่หันโอ้มันมาแล้วตามตูดตามตูดไล่ตามจี้ตูดมาแล้วเพื่อนรีบปั่นกันเด้อเหลือสองเครื่องเนี่ยรีบปั่นกันเด้อหนูจะโดนตีคาไม้หรือเปล่าเนี่ยโดนตีไหมโดนตีไหมแต่ขอดักก่อนแต่ขอดักก่อนเว้ยแล้วก็ยืนพิพากษาหนึ่ง step อุ้ยเท่ว่ะยืนพิพากษาด้วย เออแล้วก็พับไปก่อนแล้วก็โดดข้ามหน้าต่างตรงนี้แล้วก็สปินไปอีกหนึ่งแล้วก็วนกลับวกกลับมาแล้วมันก็เดินมาปึ๊บแล้วก็พาไม้ใส่ปึ๊บแล้วก็ข้ามกลับไปอีกแล้วทีนี้เราก็ เดินพิพากษาต่อแล้วก็พับไม้ไปอีกฮะพับไม้โจเซฟก็น่าหันไปอีกแล้วก็ข้ามไปเพื่อนก็จุดได้ฮะตอนนี้แล้วเราก็ กำลังที่จะวิ่งไปประตูแต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปถึงหรือเปล่าเจอ โจเซฟไล่ตามจีตูดมาแล้วโจเซฟให้เรามีลูกไปลูกมีลูกมีเมียเถอะปล่อยก่อนปล่อยก่อนโจเซฟใจเย็นเพื่อนไปตามคนอื่นบ้างอย่ามาตามเราแค่นี้ก็พอแล้วเราไม่จำเป็นต้องจูบมากบอกแล้วไง หืม บอกแล้วว่าอย่าตามเราอย่าตามเราเอาเพื่อนออกกันหมดแล้วใจเย็นเพื่อนใจเย็นตีนี้มันรีบออกไวไปไหนวะโอ้โห เล่นดีแต่ไปไวก่อนนะเพื่อนไม่ช่วยกันบล็อกเนี่ยเหรอ ไม่รอยืนเต้นกันหน้าประตูเลยเหรอเพื่อนโอ้ยออกประตูดีกว่าออกประตูดีกว่าจะไปพิพากษาจะไปตัดสินคดีต่อ โอเคก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรามาเล่น skin อัมราฮัมเกร เย่รีวิว skin นี้เสร็จแล้วต่อไปนะคะเออก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรแล้วก็ต้องคอยดูคลิปต่อๆไปโอเคก็จบกันไปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีขอลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย